ดาบของชาติเล่มนี้ คือชีวิตเรา ถึงจะคง อยู่ดี ลับไว้ เกิดมาทั้งที มันก็ดีอยู่แต่เมื่อเป็น อีกสามร้อยปีก็ไม่มีใครจะเห็นใครเขาจะนึกใครเขาจะฝันเขาก็ลืมกันเหมือนหัวเล็กนานไปเขาก็ลืมใครหรือจะยืมชีวิตให้เป็น ใคร จะเห็นก็เห็นแต่น้ำใจ จำได้ แต่ชื่อว่าตัวเราคือทหารเรือไทย อเมสมาพลันอสันดอนไป ลัดให้เกาะสีชังจนกระทั่งกระจมไฟ เที่ยวหาข้าศึกมิได้นึกจะกลับมาใน ถึงตายตายไปตายให้แก่ชาติของเรา
การร้องเพลงพระนิพนธ์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เป็นหนึ่งในกิจกรรมเทิดพระเกียรติเนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อย ปีวันสิ้นพระชนม์ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจัดให้มีกิจกรรมต่างๆนับตั้งแต่วันคล้ายวันประสูติ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา จนไปถึงวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ อำนวยการโดยคณะกรรมการจัดงานครบรอบวันสิ้นพระชนม์ หนึ่งร้อย ปี พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สำหรับการร่วมกันร้องเพลงพระนิพนธ์ที่มีขึ้นในครั้งนี้ เป็นการร่วมร้องเพลงพระนิพนธ์จำนวนสามเพลงประกอบด้วย เพลงดาบของชาติ เพลงเดินหน้า และเพลงดอกประดู่ มีการถ่ายทอดสดทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจกองทัพเรือ และถ่ายทอดเสียงทางสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือ เพื่อนำการร้องเพลงในทุกพื้นที่ ผู้ที่เข้าร่วมประกอบด้วยกำลังพลกองทัพเรือ ในพื้นที่ทางบกและเรือ ประกอบด้วยพื้นที่หลัก ณ ศาลกรมหลวงชุมพรบนเขาแหลมปู่เจ้า ฐานทัพเรือสัตหีบ พื้นที่รองจำนวน เก้า พื้นที่ประกอบด้วย พื้นที่ทัพเรือภาคที่สอง จังหวัดสงขลา ทัพเรือภาคที่สามจังหวัดภูเก็ต ฐานทัพเรือกรุงเทพกรุงเทพมหานคร กรมยุทธศึกษาทหารเรือจังหวัดนครปฐม โรงเรียนในเรือจังหวัดสมุทรปราการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงจัดในสี่จังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือจังหวัดนราธิวาส ฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีและเรือที่จอดในพื้นที่ฐานทัพเรือสัตหีบจำนวน ยี่สิบสอง ลำ ซึ่งรวมทั้งเรือหลวงมกุฎราชกุมารที่ร่วมแปรอักษรกับเรือปฏิบัติการพิเศษของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ กองเรือยุทธการในทะเลบริเวณแหลมปู่เจ้านี้รวมกำลังที่เป็นตัวแทนในการร่วมร้องเพลงพระนิพนธ์ทั้งสิ้นจำนวน สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง นาย เช้าวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือพร้อมด้วยนายกสมาคมภริยาทหารเรือผู้บังคับบัญชาระดับสูงและผู้บังคับบัญชาในพื้นที่เดินทางถึงพร้อมณศาลกรมหลวงชุมพรบนยอดเขาแหลมปู่เจ้า ถวายสักการะศาล ประดับตราสัญลักษณ์งานหนึ่งร้อยปีเสด็จเตี่ย ประกอบพิธีเปลี่ยนธงราชนาวีและธงพระยศ ผู้บัญชาการทหารเรือกล่าวสดุดีเทิดพระเกียรติ
หนึ่งในบรรพชนที่พวกเราจะได้ร่วมน้อมรำลึก ร่วมกันในวาระโอกาสนี้คือพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หนึ่งในมรดกอันล้ำค่าที่ประทานไว้แก่ลูกศิษย์และเหล่าทหารเรือ จนถึงเหล่าประชาชนคือ บทเพลงพระนิพนธ์อันมีความหมาย สร้างแรงบันดาลใจให้กับชนรุ่นต่อๆมาซึ่งกองทัพเรือได้ถวายพระเกียรติให้พระองค์ท่านเป็นองค์บิดาของทหารเรือไทย
กองเกียรติยศยิงปืนถวาย สิบเก้า นัด และการร่วมร้องเพลงพระนิพนธ์จำนวนสามเพลงก็เริ่มต้นขึ้น
มาทั้งทีมันก็ดีอยู่แต่เมื่อเป็น อีกสามร้อยปีก็ไม่มีใครจะเห็นใครเขาจะนึกใครเขาจะฝันก็ก็ลืมกันเหมือนตัวเล็กนานไปเขาก็ลืมหรือจะยืมชีวิตให้เป็น ใคร จะเห็นก็เห็นแต่น้ำใจ จำได้แต่ชื่อว่าตัวเราคือทหารเรือไทยตายแต่ตัวชื่อยังฟุ้งทั่ว
หลังเสร็จสิ้นการร่วมร้องเพลงพระนิพนธ์ ในส่วนของฐานทัพเรือสัตหีบซึ่งเป็นหน่วยในการดำเนินงานในพื้นที่หลักในวันดังกล่าวได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทานบริเวณกองบัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบโดยผู้บัญชาการทหารเรือได้ให้เกียรติเป็นประธาน ทั้งนี้กิจกรรมเทิดพระเกียรติเนื่องในโอกาสครบหนึ่งร้อยปีวันสิ้นพระชนม์
ร่วมกันจัดกิจกรรม เพื่อน้อมรำลึก
สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะจัดให้มีกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่องต่อไปที่สำคัญได้แก่ กิจกรรมเทิดพระเกียรติกองทัพเรือเพื่อสังคมโดยจะจัดขึ้นณพื้นที่ทัพเรือภาคทั้งสามทัพเรือภาคในช่วงเดือนมีนาคมนี้ กิจกรรมสวนสนามทางเรือวันไทยอาสาป้องกันชาติทั้งสามทัพเรือภาคในวันที่สี่มีนาคมนี้ กิจกรรมเทิดพระเกียรติพระอาจารย์พระองค์แรกของนักเรียนในเรือจัดในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่สิบเก้าพฤษภาคมนี้ กิจกรรมการจัดทำหนังสือที่ระลึก การจัดกิจกรรมทางด้านวิชาการจัดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคมกิจกรรมเทิดพระเกียรติหมอพร จัดให้มีขึ้นในวันที่สิบเก้าของทุกเดือนจนถึงวันที่สิบเก้าพฤษภาคมนี้และกิจกรรมเทิดพระเกียรติวันครบรอบวันสิ้นพระชนม์หนึ่งร้อยปีที่จะจัดขึ้นในวันที่สิบเก้าพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งการประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้ซึ่งคณะกรรมการจะได้ขยายผลการจัดกิจกรรมต่างๆให้เป็นไปตามเป้าหมายและเกิดผลในการเสริมสร้างขวัญกำลังใจแก่กำลังพลของกองทัพเรือ คุณค่าของการร่วมร้องเพลงพระนิพนธ์ในครั้งนี้นอกจากจะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเทิดพระเกียรติองค์เสด็จเตี่ยเนื่องในโอกาสครบหนึ่งร้อยปีวันสิ้นพระชนม์ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กองทัพเรือจัดให้มีขึ้นแล้วหลายข้อความสำคัญที่เป็นส่วนหนึ่งของพระนิพนธ์อันเป็นข้อคิดอันทรงคุณค่าเช่นถึงจะคมอยู่ดีลับไว้ ลับดาบไว้พลาง เป็นการตอกย้ำถึงการเตรียมกำลังไว้ให้พร้อมสำหรับการป้องกันอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติทางทะเล หรือจากเนื้อเพลงพระนิพนธ์ที่ว่า เกิดมาทั้งที มันก็ดีอยู่แต่เมื่อเป็น อนาคตเราไม่รู้ ถึงไม่รู้ก็ต้องเดินไป จำได้แต่ชื่อว่าตัวเราคือทหารเรือไทย ทรงสอนให้ทุกคนทำความดีเมื่อมีชีวิตและหน้าที่ความรับผิดชอบ และต้องเดินหน้าต่อไปแม้ไม่รู้ว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไร
ร้อยปีก็ไม่มีใครจะเห็นใครเขาจะนึก
เสียงร้องเพลงพระนิพนธ์ที่ดังกึกก้องไปทั่วทุกพื้นที่ที่เราร่วมกันร้องเพลงถวายองค์บิดาของพวกเราเหล่าทหารเรือนั้นขอให้เป็นส่วนสำคัญที่จะเป็นดัง กายิราเจ กายิราเถนัง จะทำสิ่งไรควรทำจริง เกิดผลเป็นรูปธรรมเยี่ยงบรรพชนทหารเรือที่น้อมนำคำสอนที่พระองค์ทรงมอบไว้เพื่อเป็นพลังให้แก่ชาติและราชนาวีอันเป็นที่รักยิ่ง